ชุดคาราโอเกะจำเป็นไหมที่ต้องเลือกใช้ของ Maximum Sound เดี๋ยววันนี้ทาซานจะพาเพื่อนๆมาดูชุดคาราโอเกะชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่ขายดีที่สุดของ Maximum Sound ตัวบนนะคะเป็นตู้คอลัมน์ดอก หก นิ้ว สี่จุดห้า นิ้ว แล้วก็ สาม นิ้วนะคะ มันจะทำให้เสียงมันชัดมันใสนะคะ แล้วตัวเนี้ยเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถแบบขึ้นรถเก๋งได้ เพื่อนๆแบบอยากไปร้องคาราโอเกะบ้านเพื่อน วันสงกรานต์งานปีใหม่วันเกิดใครก็ตามเนี่ยเรายกชุดเนี้ยทั้งหมดนะคะนี่สามารถถอดได้หมดเลย ขึ้นรถเก๋งได้นะ ต่อไปก็คือตัวล่างเนี่ยเป็นตู้ลำโพง sub bass สิบ นิ้ว ตัวนี้เป็นตู้ Active เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็น Active สองจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นสเตอริโอโดยแท้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะขับ sub bass Active ตัวนี้แล้วก็ขับ passive ตัวนี้ ด้านบนนะคะ ขับคอลัมน์แยกซ้ายขวา มันจะทำให้เราอ่ะมีมิติของการฟังเสียงเพลงที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามันเป็นสเตอริโอเนาะ ขาตั้งตู้นี่เราก็แถมให้นะ คือชุดนี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่ทำไมต้องเลือกของ Maximum เพราะทาซานให้ของแถมแบบจุกๆเลยนะคะนี่ดูของแถมนะ อันดับแรก มิกเซอร์ตัวนี้นะคะ เครื่องผสมเสียงตัวนี้ เราแถมให้ไปเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้งานกัน ได้ทันทีหลังจากที่ซื้อไป ไมค์ลอยนี่นะคะ มีไมค์ลอยให้สองตัวนะคะ ตัวนี้ทำให้เราร้องเพลงกันได้แบบยาวๆ test test อ่าเดี๋ยวทาซานจะร้องเพลงให้ดู ต่อไปนะคะ สายลำโพง สายสัญญาณ สายเปิดเพลง สายต่างๆนานานี่รวมถึงปลั๊กนี่ด้วย นี่ปลั๊กตัวนี้ปลั๊ก on stage นะคะ เราก็แถมให้นะสายตัวนี้คือสายเส้นใหญ่มาก สามารถใช้งานได้เลย ครบชุดเลยนะยกเว้นโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมาดูนะคะ เดี๋ยวนี้เราดีแล้วตรงที่ว่าเราสามารถร้องเพลงจาก YouTube ได้ คาราโอเกะเราไม่จำเป็นจะต้องไปลงโปรแกรมคาราโอเกะเหมือนเมื่อสมัยก่อนนะ เราก็ search ไปเลยคาราโอเกะเราอยากร้องเพลงอะไร เดี๋ยวทาซานจะร้องให้ฟังนิดนึงให้ลองฟังเสียงดูนะคะ ก็ถือโอกาสเป็นการ test ด้วยชุดนี้เป็นของลูกค้าเดี๋ยว พอ test ชุดนี้เสร็จทาซานก็จะแพ็คส่งลูกค้านะคะ คุณสุรศักดิ์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ลอง test ก่อนนะ
บ่แม่นขอทานแล้วบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำกา บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกนะอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยฮักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาสิอยากคบกับเจ้าเข้าใจ นำแน่ อยากสิอยากสิเข้าไป take ดูแลหัวใจให้มันนวลอ่องต้องให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยให้ได้เป็นคนรักบ่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายแล้วแต่หอย กับรอยยิ้ม อา อา เนี่ยอันนี้ก็เป็นการ ทดสอบเสียงนะคะอันนี้ก็ทาซานร้องเปิดจากไมค์นี้แล้วก็เปิดเพลงจากคาราโอเกะ YouTube เลยตรงๆเลยนะคะอยากจะให้เพราะแค่ไหนเราก็สามารถ ปรับเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ยเราปรับได้กลางแหลมเราชอบแบบไหนเราสามารถปรุงแต่งได้ตามที่เราชอบเลยนะคะเดี๋ยวทาซานจะยืนหน้าตู้ลำโพงให้ว่ามีเสียงจี้เสียงฮัมอะไรไหมนี่สมมติถ้าเรายืนอยู่หน้าตู้มา เจ๋งปะล่ะปกติอ่ะเราจะไม่สามารถร้องเพลงหน้าตู้ลำโพงได้แต่อันเนี้ยทาซานยืนใกล้มากๆเลยก็ยังไม่มีหอนไม่มีจีไม่มีฮัมเลย มา เนี่ยมันเป็นชุดคาราโอเกะที่แบบ ร้องกันได้ทั้งวันทั้งคืน คุณจะมีเพื่อนมากขึ้นเพราะชุดคาราโอเกะเลย เดี๋ยวซ้อมซ้อมซ้อมนิดนึง เดี๋ยวคลิปหน้านะทาซานจะให้ขอเพลง ของแถมครบจุกๆแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนี่ยจะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะส่งถึงบ้านเลยนะคะ อันนี้นักร้องมือใหม่นะคะ ทนฟังนิดนึง
โอเค อันเนี้ยทาซานทดสอบให้ดูนะว่าชุดคาราโอเกะทั้งหมดนี้นะคะเราจะส่งถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วนะคะแล้วที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ Maximum Sound นะคะมีบริการหลังการขายให้เพื่อนๆโดยที่แบบผลิตโดยบริษัท Maximum Sound เรามีทีมช่างที่คอยดูแล คอยรับประกันสินค้าให้ลูกค้านะคะไม่ว่าสินค้าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นส่งมาให้ที่บริษัทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต stop นิดนึงอ่ะส่งมาให้ที่บริษัทเราก็จะมีทีมช่างที่ ซ่อมเร็วนะคะ จัดการตรวจเช็คให้เร็วแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าได้นะคะ เพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ชุดคาราโอเกะชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ของแถมมิกเซอร์ ไมค์ลอย สายลำโพง สายสัญญาณ สายเปิดเพลง ปลั๊ก on stage เสาตั้งตู้ลำโพงเนี่ยคือที่เห็นเนี่ยค่ะครบชุดหมดเลย สามารถไปร้องคาราโอเกะที่รองรับพื้นที่การใช้งานได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยร้องเพลงกันได้สบายๆเลยนะคะ ร้องได้แบบยาวๆหายห่วง เพราะสินค้าเนี่ยผลิตโดย Maximum Sound ในประเทศไทยการันตีคุณภาพโดยบริษัท Maximum Sound ค่ะ ขอบคุณค่ะ